สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Raccoon Channel นะครับวันนี้ ผมจะมา ทดสอบนะฮะ คลิปแบบ รีวิวแบบเซต EXP เนี่ยว่าแบบ การทำสุดยอด Max EXP เนี่ยครับสำหรับการ บินจระเข้เนี่ย มันโหดขนาดไหนนะตอนนี้ผม มากับนี่โค้ดทองนะฮะ โดย ความสามารถของมันเนี่ยถ้านี่จะเพิ่มค่าประสบการณ์เมื่อกำจัด monster ทุกประเภทเพิ่มขึ้น 10% เมื่อใส่กับ hood นะครับ พวก อย่างนี้ hood ทองก็จะเพิ่ม 10% แล้วก็ รองเท้าปลาอีก 10% แล้วก็แหวนปลานะฮะ อีก 15% 2 วง นะฮะแล้วก็คูณเซิร์ฟเวอร์อีกนะฮะนี่ฮะตอนนี้คือ EXP ที่ได้รวมกดคูณนะก็จะ 8,000 นะฮะ ซึ่งเป็น EXP ดูดถือว่าเยอะมากเลยนะฮะตอนนี้ ผมดูดแบบ ไม่ใส่อะไรกัน ไม่ใส่อะไร ลัคกี้เอาออก โค้ดเอาออก เท้า ปั๊บปั๊บ พอแล้ว ลองดู EXP ที่ได้นะนี่ผมสับไปเล่นจออีกจอหนึ่งนะ ครับ นี่คือ EXP ปกติ ตอนนี้มีคูณเซิร์ฟแล้วครับตอนนี้ ก็คือจะได้ EXP Share 4,426 นะฮะ โอเคตอนนี้เริ่มจากการกดคูณนะ ครับเพิ่ม 50% 50% นะดูมัน ครับ 5,900 นะฮะ 5,901 เท่านี้ โอเคแล้วก็ อันนี้เพิ่มหมวก EP เข้าไป ครับ P เพิ่ม 5% นะฮะ เฮ้ยไม่ใช่5 3 3 3ผิด 3% ก็เป็น 6,033 นะครับตอนนี้ P ดูด แล้วก็ เพิ่มเซต 10% นะครับ กดทองกับคูด ดูว่าเท่าไหร่อีก 10% อ๋อ 6,400 นะครับ โอเคนะฮะตอนนี้ แล้วก็ เพิ่มนี่รองเท้าปลาไปก่อน 10% กลายเป็น 6,900 นะฮะ 1,918 นะตอนนี้ เราแหวนหนึ่งวงปึ๊บ 7,000 นะครับ 7,583 แล้วตอนนี้ แหวนปลายวงนะฮะ ก็คือเป็น Max EXP แล้วตอนนี้ขาดอย่างเดียวก็คือเป็นคอสตูม 3% นะ ถ้าได้คอสตูม 3% ก็จะเพิ่มขึ้นอีก นี้ เมื่อกี้โดนแจมนะ AP ก็เลย ตัดไป อันนี้ AP เพียวๆแล้ว 8,247 นะฮะ ซึ่งแบบถือว่าเยอะมากเลยนะสำหรับการดูด ก็พอๆกับ ว่าตีคนเดียวเลยนะฮะ เอาว่า เหมือนกับตีเองเงี้ย เราได้ AP เป็น2เท่า เกือบ2เท่านะฮะ จากตัวปกติ ถ้าเซตนี้ก็ถือว่าแบบเป็นเซตที่คุ้มมากๆครับ สำหรับสายดูดนะฮะมันก็ประหยัดเวลาเร็วขึ้นนะฮะ ไปใส่ใช้กันได้นะฮะ ถ้าสมมติว่าเราเปลี่ยนเป็นสายดูด แบบกึ่งมนุษย์ก็เปลี่ยนรองเท้าเป็นรองเท้าอมุตนะฮะแล้วก็ เปลี่ยนแหวนเป็นแหวนบัดดี้ดิงนะฮะก็จะ ดูดกึ่งมนุษย์ไป อนุบิส ได้นะ โอเควันนี้ขอจบการรีวิวไปเพียงเท่านี้ก่อนนะฮะ ฝากติดตามฝากกดไลค์แชร์ด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ